ถึงแม้นะคะว่าสาวๆ Blackpink ค่ะกับ Katy Perry นะคะยังไม่มีโอกาสได้เจอกันค่ะ แต่ดูเหมือนนะคะว่าพวกเธอค่ะก็จะได้รับความเอ็นดูนะคะจาก Katy Perry อย่างแน่นอนค่ะ และก็คาดว่านะก็คงจะมีการฟังเพลงของสาวๆ Blackpink ด้วยนะคะ เพราะว่าอัปเดตล่าสุดค่ะเจ้าตัวเองนะคะมีการไปให้สัมภาษณ์นะคะกับ The Standard Pop ค่ะ ซึ่งก็มีการสัมภาษณ์ Katy Perry นะคะผ่านโปรแกรม Zoom ค่ะ โดยไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่เธอนะคะจะกลายเป็นคุณแม่มือใหม่เนาะที่เพิ่งจะคลอดลูกไปนะคะ กับสามีของเธอก็คือคุณออเรนโดบลูมนะคะ แน่นอนค่ะว่าเธอได้ลูกสาวไปนะ น่ารักมากๆค่ะ แล้วก็เจ้าตัวค่ะก็มีในระหว่างสัมภาษณ์นะมีการพูดถึงนะคะโอกาสที่จะได้ร่วมงานกันกับศิลปิน K-pop นะคะในอนาคตนะก็มีการพูดถึงนะคะเธอมีการพูดถึงสาวๆ Blackpink ด้วยนะคะบอกว่าก็จริงๆก็อยากจะทำงานด้วยกันนะแล้วเอาจริงๆเลยพูดตามตรงก็คือเธอนะคะบอกว่าฉันค่ะคิดว่าหลายๆคนเนี่ยทำไปเพื่อตัวเลขหรือสถิติเท่านั้นนะสำหรับฉันเนี่ยมันไม่ได้ต้องการตัวเลขตรงนั้นนะคะแต่ต้องการที่จะทำให้คุณนั้นรู้สึกดีในหัวใจด้วยซึ่งถ้า Blackpink เนี่ยมีเพลงที่ดีนะคะแล้วก็ทำให้ฉันรู้สึกเซ็กซี่หรือทำให้ฉันนั้นสามารถเชื่อมโยงหรืออะไรก็ได้ก็แล้วแต่เนี่ยฉันก็อยากจะทำเพลงกับพวกเธออย่างแน่นอนนะคะแม้ได้ยินแบบนี้เนี่ยแสดงว่านะคะคุณแม่ก็คงจะเคยฟังเพลงของสาวๆอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็แถมด้วยนะคะพวกเธอนั้นก็อยู่ในค่ายนะคะของ ยู เอ็ม จี เหมือนกันนะซึ่งแน่นอนค่ะถ้ามีโอกาสหรือมีเวลาที่มันเหมาะสมเนี่ยก็คงจะได้เห็นนะคะผลงานของสาวๆอย่างแน่นอนค่ะเพราะว่าตอนนี้เนาะ Blackpink นะเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะคะแล้วก็หลายคนก็อยากทำงานร่วมกันกับเธอค่ะแอดก็มาอัปเดตนะคะความเคลื่อนไหวค่ะ Katy Perry ค่ะมีการให้สัมภาษณ์และมีการพูดถึง Blackpink ด้วยค่ะก็ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า